สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมแดงมิสเตอร์แดงรายงานตัวครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปพูดคุยกันเรื่อง แว่นตาสำเร็จรูปนะครับ แบบนี้กับแว่นตาสั่งตัดนะครับ มันต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นจะบอกว่า คือแว่นตานะครับ ทุกวันนี้แว่นตาเนี่ยมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตประจำวันของทุกๆคนไปแล้วนะครับ ผู้ที่มีปัญหาสายตานะครับ ผม เข้าใจว่าเพียงแค่หนึ่งนาทีที่คุณขาดแว่นเนี่ย มันจะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของคุณ หรือการทำงานต่างๆของคุณเนี่ย แย่ลงทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องจำเป็นและมันเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันของทุกคนไปแล้วนะครับ สำหรับแว่นตาสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตานะครับ คือถ้าเกิดคุณอยากได้แว่นตาดีๆสักอันหนึ่งเนี่ย คุณจะต้อง ทำความเข้าใจก่อนนะครับ คือคุณจะต้องมีการตรวจสายตาเพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ถูกต้องก่อน คุณจะต้องเลือกดีไซน์เลนส์นะครับ ให้ตรงกับค่าสายตาที่คุณมีอยู่นะครับ คุณจะต้องเอ่อเลือกให้มันเหมาะสมกับกิจกรรมที่คุณจะต้องทำด้วยนะครับ แล้วก็คุณจะต้องเลือกกรอบแว่นที่ ถูกต้องแล้วก็ถูกใจ ของคุณด้วยนะครับ ในการสวมใส่ นะครับ ให้แมทชิ่งกันกับเลนส์ด้วยนะครับ แต่ละชนิดนั้นนะครับ ก็คือกระบวนการทำแว่นเนี่ยเราต้องบอกว่ามันจะมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นกระบวนการที่จะทำให้คุณได้แว่นตาที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับกิจกรรมที่คุณจะต้องทำด้วยนะครับ แต่สำหรับ อีกชนิดหนึ่งก็คือแว่นตาสำเร็จรูปที่มีขายตามตลาดนัดนะครับ ถ้าจะบอกว่ามันไม่ดีเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็คือว่าคือแว่นตาสำเร็จรูปเนี่ยมัน มันก็คือสำเร็จรูปนั่นแหละ มันทำมาแบบสำเร็จรูปให้เรียบร้อยแล้วคือคุณอาจจะไม่ต้องทำเหมือนแว่นตาสั่งตัดกระบวนการทุกอย่างจะหายไปหมดเลยนะครับ คุณแค่เตรียมตังค์ไม่กี่ร้อยนะครับ ไม่กี่สิบบาทนะเดินไปแล้ว ก็ซื้อใส่ได้เลยนะครับ นั่นก็คืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตา แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่า มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรล่ะนะครับ ในเมื่อ กระบวนการทำก็ไม่เหมือนกัน ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนไป นั่งพูดคุยกันนะครับ แว่นตาสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้อดีของแว่นตาสำเร็จรูปครับ แว่นตาสำเร็จรูปนะครับ มันจะมีข้อดีคือ หนึ่ง ราคาถูกนะครับ สอง หาซื้อได้ง่ายนะครับ เพียงแค่คุณเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ นะครับ เดินไปตามตลาดนัด คุณก็จะสามารถหาเลือกซื้อได้แล้วนะครับ หรือบางที่นะครับ ในร้านแว่นบางที่ก็มีขายนะครับ เวลาเราไปซื้อเราจะเห็นตัวเลขกำกับอยู่นะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ บวก นะครับ หรือไม่ก็เป็นลบนะครับ ถ้าเป็นสายตาสั้นนะครับ ก็จะเป็นลบนะครับ จะเขียนไว้ลบห้าสิบนะครับ ไปจนถึงลบสี่ เอ่อ ลบสี่ร้อย ถ้าเป็นสายตายาวก็จะเป็นบวก บวกห้าสิบ ไปถึงบวกสามร้อยโดยประมาณนะครับ เท่าที่เซอร์เวย์ดูละ สายตาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเกินมากกว่านี้ก็ทำไม่ได้นะครับ นะครับ อ่า นี่ฮะ ตัวอย่าง คุณสามารถหาเลือกซื้อได้ง่ายๆนะครับ ใช้งานง่าย ใช้คล่องนะครับ สะดวกนะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียครับ ข้อเสียของแว่นตาสำเร็จรูปเนี่ย หลายคนอาจจะยัง ไม่รู้นะครับ แว่นตาสำเร็จรูปนะครับ จะถูกผลิตขึ้นมาสองข้างเท่ากัน นะครับ เบอร์สองข้างจะเท่ากัน ถ้าเป็นร้อยก็คือหนึ่งร้อยสองข้างเท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วก็คือมันมีข้อจำกัดเรื่องค่าสายตาที่ มีจำกัดแค่นี้นะครับ แค่สั้นกับยาวนะครับ ไม่สามารถทำสายตาเอียงได้ ไม่สามารถทำ สายตา เขได้ ตาเขตาเหลก็ทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่สั้นกับยาวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดสองอย่าง นะครับ คุณภาพเลนนะครับ คุณภาพของเลน คุณภาพของเลนแว่นตาสำเร็จรูปนะครับ มันจะเป็นพลาสติกกลุ่มล่างสุด ที่เอามาทำเป็นเลนสายตาให้เราใส่ให้เราซื้อหากันนะครับ เท่าที่สำรวจดูจะเป็นกลุ่มอะคริลิกซะส่วนใหญ่ เป็นอะคริลิก กระจกจะมีน้อยละนะครับ เมื่อก่อนเท่าที่ดูในตลาดแว่นสำเร็จรูปยังมีอยู่ ยังมีขายอยู่ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะมี จะมีแค่เป็นกลุ่มพลาสติกแล้วนะครับ คุณภาพนะครับ ต้องบอกว่ามันให้แสงส่องผ่านในน้อยมากนะครับ แล้วก็การลดแสงสะท้อนต่างๆเนี่ยก็ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ค่า aberration คือค่า error ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็เลยทำจะจะเราจะเห็นว่าคือแว่นพวกนี้จะทำค่าสายตาน้อยๆเป็นหลักนะครับ แล้วก็ทำสองข้างเท่ากันนะครับ เพื่ออะไรเพื่อลดปัญหาพวกนี้ครับ คือคนทำเขาก็รู้โรงงานพวกนี้เขาก็รู้รู้ปัญหาของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นทางเลือกที่ ที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีค่าสายตาไม่เยอะนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ต่างๆ หรือผลกระทบต่างๆ มันก็จะมีน้อยแค่นั้นเอง แต่มันมีนะ มันมีไม่ใช่ว่าไม่มีเพียงแต่ว่ามันน้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ การวาง center นะครับ การวาง center ตาดำเนี่ย คือเขาจะวางมาสองข้างเท่ากันนะครับ ซึ่ง ในการทำแว่นตาจริงๆแล้วเนี่ยตาดำของคนเรานะครับ มันจะมีระยะห่างที่ไม่เท่ากันสองข้างนะครับ เราจะวัดจากตรงนี้มา เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่เราจะได้แว่นตาที่ center ตรงกับตาดำเรา น้อยมากนะครับ เป็นอะไรที่น้อยมากเลยนะครับ คือปัญหาถ้าเกิดเราได้แว่นที่ center ไม่ตรงกับเรานะครับ เวลาเราสวมใส่เนี่ยเราก็จะรู้สึกหลายคนใส่แว่นตาสำเร็จรูปแล้วก็แล้วก็บ่นว่า มึนหัวเวียนหัว มองภาพไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ รู้สึกไม่สบายตานะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดเกิดจาก ตำแหน่ง center ของแว่นนะที่มันไม่ตรงกับตาดำเรา ทีนี้พอเราใส่ไปนานๆเนี่ย พอเราสวมใส่เข้าไปปั๊บนะครับ ลูกตาของคนเรามันก็จะหมุนหาตำแหน่ง มันจะเบนเข้านะครับ หรือว่าเบนออกก็แล้วแต่เพื่อหาตำแหน่งที่ชัดที่สุดของของเลนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราทำนานๆมันจะทำให้เกิดอาการเวียนหัวนะครับ คือในในในทางในทาง ช่างแว่นเนี่ยเราจะเรียกกัน มันเกิดปริซึมนะครับ คือเลนมันเกิดปริซึมขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นของแถมเวลาเราซื้อแว่นพวกนี้นะครับ ซึ่งอาการส่งผลให้เราก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ เลือกใช้ให้น้อยที่สุด หรือไม่ใช้เลยก็ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ไม่ใช้เลยก็ได้ เพราะว่าผลเสียระยะยาวมันจะมีมากกว่านะครับ ส่วน สำหรับ คนที่มีปัญหาสายตาตามอายุสายตาคนแก่อย่างนี้นะครับ เบอร์น้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีปัญหา จะเห็นว่าหลายคน หลายคนยังใช้อยู่นะครับ เบอร์ร้อยเบอร์สองร้อยไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าในกลุ่มนี้คือใช้แว่นแค่ ฉาบฉวย คือใช้แป๊บๆนะครับ อาจจะเป็นไม่ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ถอดนะครับ กลุ่มนี้เลยเลยเห็นเขาเรียกว่า ผลกระทบน้อยนะครับ ไม่ได้รู้สึกถึงอาการที่ไม่สบายตาเลยนะครับ แต่ว่าในกลุ่มที่ต้องต้องใส่ตลอดเวลาใส่ติดตาตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้เกิดค่าเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่จะตามมาค่อนข้างเยอะ บางคนจะไม่สบายตา บางคนปวดหัวก็มีนะครับ เพราะว่า ด้วยคุณภาพเลนนะครับที่ มันให้แสงผ่านน้อยนะครับ เราก็ต้องเพ่งมองหรือหรือบางทีเบอร์ที่เขียนกำกับไว้มันไม่ตรงด้วยมันไม่ตรงกับค่าจริง เราก็จะต้องเพ่งมองตลอดเวลา และอีกอย่างก็คือว่า เลนส์บางตัวมันไม่ได้เคลือบ coating มาให้นะครับ มันไม่ได้เคลือบ coating อย่างนี้นะเพื่อลดแสงสะท้อน มันก็จะทำให้ มันเกิดเงานะครับ เกิดเงาสะท้อนที่ผิวเลนส์นะครับ คือแสงมันก็จะส่องผ่าน ได้น้อยลง มันก็ทำให้เรามองไม่ค่อยชัด เราก็ต้องเพ่งมองอีกนะครับ ก็ทำให้ เราไม่สบายตามากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียของแว่นตาสำเร็จรูปนะครับ ทีนี้มาดูแว่นตาสั่งตัด นะครับ แว่นตาสั่งตัดนะครับ ข้อดีของแว่นตาสั่งตัดครับ คุณจะได้แว่นตาที่สวมใส่สบายเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ แล้วก็แว่นตาสั่งตัดนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสายตาของคุณได้ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะครับ สายตาคนแก่นะครับ หรือตาเขตาเหล่พวกนี้นะครับ แว่นตาสั่งตัดก็สามารถที่จะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะสั่งตัดแว่นนะครับ คุณจะได้รับการตรวจสายตาที่ถูกต้องละเอียดนะครับ คุณจะสามารถเลือกดีไซน์เลนส์ได้ เลือกคุณภาพของเลนส์ได้นะครับ คุณสามารถสั่งเป็นเลนส์ธรรมดา เลนส์เปลี่ยนสี เลนส์เคลือบโค้ท เลนส์ลดแสงสีฟ้าได้ หรือเป็นเลนส์ชั้นเดียว เลนส์สองชั้น เลนส์โปรเกรสซีฟต่างๆนะครับ คุณสามารถที่จะเลือกได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้เหมาะสมกับในกิจกรรมที่ใช้งานด้วยนะครับ <coughs> คุณจะได้รับการตรวจหาค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ ตรวจหาค่าระยะห่างของตาดำนะครับ แล้วก็ได้รับการตั้ง center แว่นให้ตรงกับตาดำของคุณนะครับ จะทำให้คุณใส่สบายนะครับ แล้วก็ใส่มองเห็นภาพชัดเจนเป็นธรรมชาติที่สุด คุณสามารถที่จะเลือกกรอบแว่นได้นะครับ เลือกชนิดวัสดุที่เอามาทำนะครับ กรอบแว่น คุณจะได้แว่นที่ให้ความคงทนนะครับ ทนทานใช้งานนะครับ แล้วก็ความสวยงามนะครับ ความเหมาะสมด้วยนะครับ เพราะว่ากรอบแว่นทุกวันนี้มีให้ให้เราเลือกหลากหลายดีไซน์ด้วยนะครับ ข้อเสียนะครับสำหรับข้อเสียของเลนส์สั่งตัดก็คงจะเป็นเรื่องของราคานะครับ การสั่งทำแว่นอันนึงเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะมีมูลค่าแหละ ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันจะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปยันหลักหมื่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยนะครับ เพราะว่าในกระบวนการการทำแว่นนะถ้าพูดถึงเรื่องเลนเนี่ยมันจะมีกระบวนการผลิตวัสดุ แล้วก็เทคโนโลยีในการทำแว่นตานะครับ เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาสายตานะครับ เพราะว่าสายตาแต่ละแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยความยากง่ายในการแก้ปัญหาเพื่อให้ได้ค่าสายตาที่ถูกต้อง แล้วก็ลดข้อผิดพลาดต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้อาศัยเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของกรอบแว่นนะครับ วัสดุที่นำมาทำแว่นต่างๆ ก็จะมีมูลค่านิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมหรือบางบางทองคำต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็นกรอบแว่นตาได้ด้วยนะครับ ในในส่วนของเรื่องระยะเวลาอีกประเด็นหนึ่งแน่นอนครับในการสั่งทำพวกนี้อาจจะต้องมีระยะเวลาบ้างนะครับ อาจจะ ต้องใช้เวลาการรอรอคอยนิดนึงนะครับสำหรับแว่นตาสั่งตัดนะครับ แน่นอนแหละเพื่อกระบวนการต่างๆที่ทำเนี่ยก็เพื่อให้ได้แว่นตาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เหมาะกับคนคนนั้นที่สุดนะครับ แก้ปัญหาสายตาให้เขาได้ดีที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สบายมองเห็นภาพชัดเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ เพื่อให้การใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ กิจกรรมต่างๆ นั้นสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ วันนี้นะครับจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูล ที่ดีๆนะครับนำไปใช้ในการตัดสินใจนะนำนำไปวิเคราะห์นะครับสำหรับการเลือกหาแว่นตาสั่งตัด หรือเลือกหาแว่นตาสำเร็จรูปตามตลาดนัดมาไว้ใช้งานนะครับ ก็คงจะต้องคิดว่ามีประโยชน์บ้างแหละนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามนะครับ ไว้ผมจะทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ มาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม